ครับผมวันนี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ฮะนะอยู่ที่
ครับ
ตะเมียงนะ
ปล่อยทีมงานกำลังแต่ง
อันนี้ก็ เป็นกาแฟเม็ดกาแฟสดนะเราจะมาดริปกันนะ เนี่ย เทใส่ นี่เลย นะ แล้วก็จะมาหมุนนะเนี่ยเห็นไหมฮะ บดกาแฟ เนี่ย ก็ออกกำลังกายไปด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันนะ เนี่ยมีเครื่องบดกาแฟ เม็ดกาแฟ ได้ออกกำลังกายด้วยนะหมุนแขนนะ กินกาแฟสดๆแบบนี้โอ้โหกลิ่นหอมฮะ หอมชื่นใจนะไม่มี อะไรเจือปน นะหอมกลิ่นกาแฟจริงๆฮะ อ่าเรียบร้อย โล่งไม่มีอะไรให้หมุนละ
ได้ เดี๋ยวมันต้องดูรายละเอียด
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มี ที่กรองนะกรองกาแฟเนี่ยเราก็จะ เทลงไป
เราก็จะ เทน้ำร้อนลงไปเลย กินกาแฟกันแบบนี้โอ้โหกลิ่นหอมมาเลยฮะ
ยาง โอ้ ผมว่าไม้
อือหือกลิ่นหอมเลยฮะ
ยางมันปูดปูดจะออกโฟมก็ไม่โฟม
อ่ะเมื่อเทน้ำไปแล้วเราก็มาดูกันหน่อยฮะ นี่กาแฟสดๆของเรานะ ครับผมมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ก็ ถือว่า ได้อะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมาก็เป็น กาแฟสดที่เราดริปเองทำเองนะ กลิ่นหอมชื่นใจฮะ เปลี่ยนจากที่สัตหีบมา กินที่ จังหวัดสุรินทร์นะ ได้บรรยากาศ อากาศเย็นๆสบายๆวันนี้ กาแฟด้วยกันฮะบรรยากาศ สบายๆแบบธรรมชาติฮะ อันนี้ก็เป็นต้นจันผานะ ที่เพาะจากเมล็ดเองนะ เนี่ย ตอนนี้ประมาณสัก สามสี่ ปีนะก็จะเห็นแบบนี้ฮะ นี่แหละธรรมชาติของเรา เนี่ย ก็เป็นเฟิร์นสวยๆนะชายผ้าสีดานะ แต่ละหัวเนี่ยโอ้โหถือว่า หัวใหญ่เลย นะชายผ้าสวยมากๆนะ อยู่กับธรรมชาตินะ เนี่ยมาดูกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้เมื่อ ประมาณ ช่วงสิงหานะ สิงหาตุลาอะไรประมาณนั้นนะ ก็ใช้เชือกฟางผูกเกาะไว้กับต้น ต้นคูณนะหน้าบ้าน โหปีนี้ออกดอก เยอะแล้วก็เนี่ยติดฝักด้วย สวยงามฮะนะ นี่แหละปลูกกล้วยไม้ก็ปลูกง่ายๆกันอย่างนี้แหละฮะนะ มีนกมาสร้างรังด้วย นี่ฮะช่วงนี้มันก็จะร้อนแล้วก็จะแล้งนะ กล้วยไม้ก็ดูเหี่ยวๆนิดนึงนะ แต่พวกนี้เขาไม่ตายฮะนะ เห็นไหม ดูรากของเขานะ เกาะไปทั่วฮะเกาะแน่นนะ เชือกฟางที่เราผูกเกาะไว้เนี่ยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวก็จะเริ่มผุหรือว่า เอากรรไกรมาตัดทิ้งได้เลยนะ เพราะว่า เมื่อรากเขาเกาะแน่นแล้วเราก็ ตัดออกนะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เชือกฟางอะไรเราผูกไว้ถ้ามัน ต่อไปก็จะผูกเอง หรือเราก็ สามารถ ตัดออกได้นะ เนี่ยน้าเล็กผูกไว้ประมาณ สามสี่ เดือนเขายังไม่ผุ ก็ไม่เป็นไรนะเราก็สามารถติดตัดออกได้ เนี่ย ดึงออกได้เลยฮะ ผมมันจะทำให้ดูไม่สวยงามไม่ธรรมชาติ ถ้าเราอยากให้ธรรมชาติเราก็ต้องเอาเชือกฟางออก นะ รากเขาก็จะ เกาะและอยู่ได้ฮะเนี่ย เห็นไหม นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆของน้าเล็ก เนี่ย นี่แหละกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้ นะเริ่มสวยงามแล้ว ปีนี้ยังเนี่ย ยังไม่สวยสดเท่าไหร่นะปีหน้าเดี๋ยวคอยดู งามกว่านี้อีก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ จิบกาแฟชมธรรมชาติมาดูกล้วยไม้ของน้าเล็กด้วย ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพี ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ